ครับสวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองปายสุขุสุคนมาพบพ่อนุ่วันนี้แซ่บอีกคือเก่านะครับ มาพี่น้องมา นี่พาพี่น้องมากินหมกทุเรียน หมกทุเรียนภูเขาไฟนะครับพี่น้องช่วงนี้ ราคาพอจับต้องได้นะพี่น้อง เบิ่งหน่วยนี่ที่ไร หน่วยบักใหญ่นะครับพี่น้อง3 กิโล 3 กิโล220 บาทนะพี่น้อง ปาดเบิ่ง เพิ่นว่าสุกพอดีนะครับ ปาด มาเบิ่งว่ามันพอดีกินบ่นะพี่น้อง แต่ว่าหนุ่มอ้วน เป็นว่าพอดีกินได้ล่ะ หน่วยใหญ่ๆ คู่ใหญ่ๆ เบิ่งพูมัน กินโลดละ เป็นจั่งใดเนาะ <laughs> สิทุลักทุเลแหน่เด้อพี่น้องเด้อ อยากกิน อยากปอกกินกับหน่วยโลดละนี่ แล้วละพี่น้อง นี่ ด้วยความทุลักทุเล โอ้ สมมุติ ก็สิเปิดเลย เอาก็สิปาดแล้ว <laughs> เบิ่งพี่น้อง นะครับ พูงามเลย เอาสิเด้อพี่น้องนี่ มา มาพี่น้องมา กินหมากทุเรียนนำหนุ่มอ้วนเด้อพี่น้องเด้อ เอาสิโลดเด้อพี่น้อง หอมๆ กำลังน่ากินเลย หอมหวานพี่น้อง เอาแบบกรอบนอกนุ่มในโลด เบิ่งเม็ดน้อยๆ พี่น้อง หมากทุเรียนภูเขาไฟ แซ่บอีหลีพี่น้อง หอมหวานนะครับ กว่าสิได้กิน <laughs> บ่แม่นแนวง่ายเด้อพี่น้อง ปอกทุเรียนเนี่ย ผู้ถนัดอีหลีนะครับ เบิ่งติล่ะ คุ้มค่าอีหลีนะครับ มึงพี่น้อง กำลังงามๆ พอกินเลยนะครับเนี่ย กำลังแซ่บซ้ำเลยนะพี่น้อง หนุ่มอ้วนมักซ้ำเนี่ย เบิ่ง สุดยอดจริงพี่น้อง เบิ่ง พุ้นนะ เบิ่งติล่ะ ความแซ่บนะครับพี่น้องเนี่ย ตำเนี่ย โอ้ คุ้มค่ามากนะครับ ตัวนี้แท้มือกล้อง <laughs> แซ่บอีหลีพี่น้อง บักทุเรียนภูเขาไฟนะครับ ครับ สวัสดีครับ